สวัสดีครับทุกคน EP นี้ครูจะยังพาพวกเราฝึกแต่งประโยคโดยใช้คอนเซปต์การเรียงคำจากหน้าไปหลังนะครับ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แปลตรงกันแทบทั้งหมดยกเว้นจุดของการขยายคำนาม และก็ภาษาอังกฤษบังคับให้วางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูดทันที ทีนี้การเรียงคำจากหน้าไปหลังเพื่อสร้างประโยคนั้น สอดคล้องทั้งหมดสำหรับประโยค บอกเล่าปฏิเสธคำถามคำสั่งขอร้อง แล้วก็อวยพร เรามาลองดูตัวอย่างประโยคนี้พร้อมกันกับครูนะครับ ฉันจะขับรถ เราจะแต่งประโยคว่า I will drive a car ฉันจะขับรถ เพราะฉันจะไปโรงงาน I will drive a car because I will go to the factory ฉันจะขับรถ เพราะว่าฉันจะไปโรงงาน ฉันมีแขกวันนี้ I will drive a car. I will go to the factory because I have a guest today. จะเห็นว่า อ้าวคำศัพท์ที่ครูพาพวกเราพูดเนี่ย นักเรียนทุกคนรู้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่พวกเราได้เรียนมาเป็นประจำ ประถมก็เรียน ม.ต้นก็เรียนนะครับ ถ้าใครเรียนในระดับชั้นปวช คุณครูก็จะเอาไปสอนอีกคำว่า guest แปลว่าแขกหรือผู้มาเยือน ถ้าใครคิดคำว่า visitor ออกก็ใช้ visitor ได้เลยนะครับ สิ่งที่ครูพูดเมื่อกี้ก็แค่ว่า ครูใช้บ่อย ครูฝึกบ่อย ครูก็เลยมีคลังของประโยคนี้เตรียมไว้พร้อมใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราอยากพูดให้เก่ง พวกเราก็แค่ฝึกบ่อยๆ แค่นั้นเอง เขียนไว้นะครับ จดไว้ในสมุดหรือในคอมพิวเตอร์ตอนที่พวกเราว่างๆ ยังไงเราก็จะพูดเก่งแน่นอน ตอนนี้ครูจะพาพวกเราไปฝึกพูดก่อนนะครับ แล้ว EP หน้าครูจะมาดูในเนื้อหาของว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ทำไมครูพูดว่า because I will go to the factory คำว่า the มันมีที่มาที่ไปยังไง เจอกันใน EP ถัดไปครับ บ๊ายบายครับทุกคน ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง ฝึกแต่งประโยคง่ายๆ ที่พวกเราสามารถนำไปใช้ได้ทันที ฉันจะทำมันให้คุณ I will do it for you. ฉันจะทำมันให้คุณ ไม่ต้องกังวล I will do it for you. Don't worry. ฉันจะทำมันให้คุณ ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างจะโอเค I will do it for you. Don't worry. All will be okay. ฉันจะทานทีหลัง I will eat later.
ฉันจะทานทีหลัง ฉันไม่หิว I will eat later. I'm not hungry. ฉันจะทานทีหลัง ฉันไม่หิว ไม่ต้องรอฉันหรอก I will eat later. I'm not hungry. Don't wait for me. ฉันจะบินแล้วนะ I will fly now. ฉันจะบินแล้วนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ I will fly now. Take care. ฉันจะบินแล้วนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันจะคิดถึงคุณ I will fly now. Take care. I will miss you. ฉันจะกลับแล้วนะ I will go back now. ฉันจะกลับแล้วนะ เจอกันพรุ่งนี้ I will go back now. See you tomorrow. ฉันจะกลับแล้วนะ เจอกันพรุ่งนี้ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ I will go back now. See you tomorrow. Take care. ฉันจะทานมื้อเช้า I will have breakfast. ฉันจะทานมื้อเช้า ฉันจะทานในบริษัท I will have breakfast. I will have in the office. ฉันจะทานมื้อเช้า ฉันจะทานในบริษัท มันสะดวก I will have breakfast. I will have in the office. It is convenient. ฉันจะทานมื้อเที่ยง I will have lunch. ฉันจะทานมื้อเที่ยง รบกวนจองร้านอาหาร I will have lunch. Please book a restaurant.
ฉันจะทานมื้อเที่ยง รบกวนจองร้านอาหาร ฉันจะทานคนเดียว I will have lunch. Please book a restaurant. I will eat alone. ฉันจะเคลียร์ใบเสร็จ I will clear a bill. ฉันจะเคลียร์ใบเสร็จ รบกวนคุยกับลูกค้าก่อน I will clear a bill. Please talk to the customer first. ฉันจะเคลียร์ใบเสร็จ รบกวนคุยกับลูกค้าก่อน ฉันต้องการ 5 นาที I will clear a bill. Please talk to the customer first. I need 5 minutes. ฉันจะบินพรุ่งนี้ I will fly tomorrow. ฉันจะบินพรุ่งนี้ ฉันจะต้องตื่นเร็ว I will fly tomorrow. I will wake up early. ฉันจะบินพรุ่งนี้ ฉันจะตื่นเร็ว ไม่ต้องกังวลนะ I will fly tomorrow. I will wake up early. Don't worry. ฉันจะกินมื้อเย็นกับแม่ I will have dinner with mom. ฉันจะกินมื้อเย็นกับแม่ ฉันไม่สามารถเจอคุณได้คืนนี้ I will have dinner with mom, so I can't see you tonight. ฉันจะกินมื้อเย็นกับแม่ ฉันไม่สามารถเจอคุณได้คืนนี้ ฉันคิดถึงคุณนะ I will have dinner with mom, so I can't see you tonight. I miss you. ฉันจะสั่งมัน I will order it. ฉันจะสั่งมัน โปรดรอฉันที่นี่ I will order it. Please wait for me here. ฉันจะสั่งมัน โปรดรอฉันที่นี่ ฉันจะกลับมา I will order it. Please wait for me here. I will come back.
ฉันจะบอกหล่อน I will tell her. ฉันจะบอกหล่อน หล่อนจะมีความสุขมาก I will tell her. She will be very happy. ฉันจะบอกหล่อน หล่อนจะมีความสุขมาก นี่เป็นข่าวดี I will tell her. She will be very happy. This is good news. ฉันทำงานจากที่บ้าน I work from home. ฉันทำงานจากที่บ้าน ฉันจะมีประชุมเร็วๆนี้ I work from home. I will have a meeting soon. ฉันทำงานจากที่บ้าน ฉันจะมีประชุมเร็วๆนี้ โปรดโทรหาฉันในตอนบ่าย I work from home. I will have a meeting soon. Please call me in the afternoon. ฉันมีคำถาม I have a question. ฉันมีคำถาม ฉันต้องการที่จะถามคุณ I have a question. I want to ask you. ฉันมีคำถาม ฉันต้องการที่จะถามคุณ โปรดโทรกลับฉันด้วย I have a question. I want to ask you. Please call me back. ฉันไม่มีเวลา I don't have time. ฉันไม่มีเวลา ลูกๆกำลังรออยู่ I don't have time. The kids are waiting. ฉันไม่มีเวลา ลูกๆกำลังรออยู่ รบกวนรีบๆด้วย I don't have time. The kids are waiting. Please rush. จบแล้วครับ บทนี้มีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่หลายคำ อย่างคำแรก คำว่าลูกๆ ภาษาอังกฤษถ้าเราพูดลอยๆนะครับ ถ้าหากลูกเรายังเล็กอยู่ เราก็ใช้คำว่า my kid My child ก็คือลูกคนเดียว my children ลูกหลายๆคน นั่นคือเด็กๆของฉัน หมายถึงว่าลูกๆของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาจะมีคำที่เราใช้เน้นเป็นลูกชายลูกสาวไปเลยที่พวกเราได้เรียนมาก็คือ son ลูกชาย daughter ลูกสาวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถ้าเราพูดโดยรวมๆเราก็ใช้คำว่า my kid my children ได้เลย ทีนี้อีกคำศัพท์คำหนึ่งซึ่งในข้อสอบอาจจะเจอนะครับนักเรียนก็คือคำว่าข่าวเมื่อกี้แม้แต่ชาวต่างชาตินะครับหลายๆ ครั้งเพื่อนๆจากฝั่งยุโรป แล้วก็เพื่อนๆจากฝั่งอินเดีย เขาก็ใช้พลาดเหมือนกันคำว่าข่าวนะครับ เป็นนามที่นับไม่ได้นะครับ news เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดว่า this is a good news นะครับ ถ้าเราอยากเป๊ะไวยากรณ์นั่นคือ this is good news นะครับ แต่ถ้าใครไป search ใน Google หลาย ๆ ครั้งจะเจอว่า หู แม้แต่เพื่อนเพื่อนของเราชาวต่างชาติจากฝั่งยุโรป แล้วก็ประเทศอินเดีย เขาก็ยังพลาดเลย นี่เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่ว่า เพราะฉะนั้นพวกเราคนไทยนะครับ ยังไม่ต้องไปกังวลเรื่องไวยากรณ์เลยนะครับ พลาดบ้างไม่เป็นไร ให้เรารู้จุดที่เราสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ นี่คือคอนเซปต์สำคัญในการเรียนภาษานะครับ ภาษาเป็นทักษะยิ่งใช้บ่อยก็จะทำให้พวกเราเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ มีภาษาที่สูงขึ้นแค่นั้นเอง บ๊ายบายครับ